ครับนี่สำหรับการล่อแมลงวันครับ แบบง่ายๆครับ ใส่ขวดน้ำเปล่า
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
ครับแมลงวัน หลายแห้งครับ เดี๋ยวผมจะไปทำขวดดักแมงวันครับ วานหมูเมาครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำขวด ดักแมลงวันครับ นี่ครับ ขวดน้ำ เปล่าครับน้ำอัดลมเปล่าหรือขวด ก็ได้ก็ได้ครับ ขวดพลาสติก ครับ ดีกว่าเฮาถิ่มครับ ยังมีประโยชน์ครับ นี่ครับขวดจะว่าเอาปากขวด แค่สามขวด ก็ใส่ได้แล้วครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ นี่ครับทำง่ายๆครับ ขวดเท้ามา ตัดเอาข้อเลยครับ จอครับ ทำได้ง่ายๆครับไผก็ทำได้ นี่ครับซุปเปอร์ นี่ครับได้แล้วครับ อู้ที่ให้แมลงวันเข้าสองข้าง คือ ทั้งเทิงนี่เขาเติม แนวหล่อมันเข้าไปในนี่แล้วก็ปิดปากไว้ครับ <coughs> เดี๋ยวไปหล่อกันเลยครับ แมงวันหลายๆมันจะเข้าอยู่ในนี้เบิดครับ ครับนี่ครับจะเอา อาหารมาหล่อครับ เอามะม่วงสุกครับก็ได้เพราะว่ามันแมงวันมันมักอยู่แล้วครับ กับมะม่วงสุก แค่ง่ายๆเอามะม่วงเน่ายิ่งเน่ายิ่งดี ท่านกับปลาแดกครับ นำปลาแดก เอาปลาแดกตัวมัน ยังก็ได้ครับของเน่า ใส่หล่อให้มันเข้าได้ดี พอมันเข้าไปแล้วมันออกบ่ได้หรอกครับ โดยบ่ได้เสียเงินครับเพื่อกัน ดีสำหรับ แมลงวันจะบ่ได้ มาตอมอาหารเรา เพราะว่ามันเข้าอยู่ในกับดักนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งไว้ที่ แมลงวันมันสุกซุ่ม นี่นะครับ ตั้งไว้ ใกล้ๆมองที่เขา ล้าง ถ้วยล้างจานครับพอแมงวันมันสุกซุ่มอยู่นี่ครับ เดี๋ยวมันก็เข้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาตามให้เบิ่งว่ามันเข้าหลายบ่ ครับนี่สำหรับการหล่อแมลงวันครับแบบง่ายๆครับใส่ขวดน้ำเปล่า แล้วก็ทำรูประตูเขาของมันนี่ก็แล้วครับ แค่เติม แนว แมลงวันหมักลงไปในขวดก็ได้แล้วครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากเอาไปทำลองเบิ่งอยู่บ้านก็ ไปทำได้เลยครับ ตามนี้แหละครับแบบง่ายๆครับ หล่อแมลงวันเขา ไปในนี่ง่ายที่สุดครับ สำหรับการทำขวดหล่อแมลงวัน ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่า สาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ